Theycallmemeaow.
หมดเวลาของเองแล้วจอมขแมวเวทนายทองฟู อย่าย้ำใจไปเลย เจ้าลัทธิหม่องจู ที่ผ่านมาอาจารย์ข้าต้องถูกเองบูลลี่มานานแค่ไหน วันนี้ข้าจะไม่ยอมแน่แค้นนี้ต้องชำระ
ชำระเป็นบัตรหรือเงินสดดีคะ
แล้วอาจารย์เองไปไหนทำไมไม่มา ไม่สบาย เป็นอะไร เป็นสิวที่ตัวพักงานยาว อ๋อ โอเค สิใช่สิ เอาหนังควายมาสิ
จีอยู่ค่ะ ยังไม่สุก
โอ้ย ใครใช้ให้เอาหนังควายไปจี จะเอามาเสเข้าท้องไอ้ทองฟูมัน
อ้าว
ว่าแต่หอมดีนะ ขอสักชิ้น <laughs> น่าสงสารที่ลูกศิษย์ไม่เอาไหนนะมงจู แล้วลูกศิษย์เองดีนักเลยหนักกว่าอีก เข้าใจเข้าใจ เฮ้ย สมน้ำหน้า คนอย่างเองมันจะไปสู้อะไรข้าได้ หนังควายไม่มี งั้นเสกก้อนขนเข้าท้องเลยละกัน เดี๋ยวนะแต่มีในท้องทุกวันนี้ยังไม่เยอะพออีกเหรอ <laughs> ใครใช้ให้เลียเข้าไปทุกวันงั้นล่ะ วันก่อนเพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปเอง อย่าเสกเข้ามาเพิ่มเลยนะ จ้าไปแล้วต่อย โอ้มันลืมงำงำจัมโบ้จัมโบ้เพียง ปวดท้องจังเลยก้อนขนอุดตันในลำไส้เป็นไงล่ะ เห็นอิทธิฤทธิ์ข้าหรือยังบังอาจคิดมาสู้ ข้าบอกแล้วไง ว่าวันนี้ข้าไม่ได้มาเล่นๆข้ามีของดีแก้ทางมาแล้วหอมจริงๆ มันคืออะไร มันคือ Hairball Solution Gel จาก Best Agro ยังไงล่ะ เป็นไงอึ้งไปเลยซะไม่คิดว่าจะมาขายมุกนี้ ชุนหมวนจ้าชื่อโคตรฝืน ชุนหมวน เอา Hairball Solution Gel เจลระบายก้อนขนสำหรับแมวมาป้อนข้าแสจ้า รสไก่หอมอร่อย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาไม้นี้ <laughs> ไอเรื่องปัญหาก้อนขนที่ข้าพูดมา มันเรื่องสมัยก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้เวลามีปัญหาก้อนขนข้าแค่กินวันละครึ่งช้อนชาทุกวัน 2-3 วันก็หาย แถมยังกินสัปดาห์ละ2 ครั้ง เพื่อเป็นการป้องกันระยะยาวอีก <laughs> เฮ้ย มันร้ายนัก ถ้าก้อนขนทำอะไรลำไส้มันไม่ได้แบบนี้ข้าจะทำยังไงดีล่ะ งั้นเสกตะปูเข้าท้องเลยละกัน ข้าไม่กลัวหรอก เพราะข้ามี Hairball Solution Gel ฮะอย่าบอกนะว่าตะปูก็แก้ได้ เปล่า เอาหลอดมาไล่ทุบเองก่อนที่จะเสกทำไง ไม่มาไม่มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดนะ ใช่สิ ไปแย่ง Hairball Solution Gel จากมันมาเร็ว
อ๋อ ไม่ต้องแย่งก็ได้ค่ะ Hairball Solution Gel ราคาไม่แพง มีขายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป จะเอากี่หลอดคะ
จริงเหรอ เอา2 หลอดละกัน เองกับผ้าคนละหลอด เดี๋ยว หมายถึงให้แย่งจากมือมันไม่ให้ทุบผ้าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สองหลอดนะคะ ว้าว มีเพโทรลาทัมกลีเซอริน และ vegetable oil เพื่อช่วยให้ก้อนขนหลุดมากับอุจจาระ
ไม่มาไม่มาไม่มาผ้าเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
รสไก่ซะด้วย ใช่จ้ะรสไก่หอมอร่อยมาก ฉันยังชอบเลยจ้ะ
ไม่มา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 
โอ้ยโอ้ยเร็วๆสั่งแล้วก็มาช่วย หลอดขนาด 3.5 ออนซ์ใช้ได้นาน ทานแค่วันละครึ่งช้อนชานะจ๊ะ แก้ท้องผูกดีนักแล คุณชุนม้วนเอาด้วยไหมคะอ๋อฉันมีแล้วจ้ะ ที่บ้านเยอะเลย ไปดูไหมจ๊ะ ดูค่ะ ฉันแบ่งให้ก็ได้นะ
ไม่มาไม่มาเดี๋ยวมาช่วยข้าก่อน
โอ้ยโอ้ย